โหยหามากๆคนที่จะรับฟังเขา นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รับฟังเขาได้ นะรับฟังเขาได้และคุณฟังเขาจนจบ และคุณใจเย็นที่จะรอใจเย็นที่จะฟังใจเย็นที่จะฟังจนจบและถามในสิ่งที่เขาต้องการในเรื่องราวที่เขาเล่าว่าเขาต้องการอะไรอยากได้อะไรคุณจะตอบสนองด้วยคำถามหรือคำพูดที่แบบ มันไปจี้ใจดำเขาอะมันไปโดนใจเขาอะทีเนี้ยเขายิ่งจะประทับใจคุณนะคะทีนี้เขายิ่งจะประทับใจคุณยังไงยังไงเขาจะไปอยู่ที่ไหนสังคมใดๆเขาก็จะขาดคุณไม่ได้เขาก็จะนึกถึงคุณเขาก็จะโหยหาคุณ เสน่ห์แบบนี้นะคะมีสอนอยู่ในคอร์สเจ้าเสน่ห์มัดใจผู้นะคะซึ่งเข้าเรียนได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะคอร์สนี้จะอยู่ที่ 8,900 บาทอ๋อ นะคะ 8,900 บาทนะคะ และ ราคา Early Bird ในวันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่นะคะเพียงแค่990 บาทเท่านั้น990 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะคะใครที่อยากเรียนนะคะเรื่องของความรักเรื่องของหลักจิตวิทยาใครที่เห็นว่าสมควรเรียนก็เรียนแต่สำหรับใครที่เก่งอยู่แล้วนะคะเจอทางออกอยู่แล้วหาทางออกที่เก่งอยู่แล้วสามารถมัดใจแฟนมัดใจผู้ได้อยู่แล้วนะคะมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาเรียนนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับครูคาร่าเลยนะคะครูคาร่าเปิดให้ เฉพาะคนที่แบบเจอทางตันจริงๆนะคะเจอทางตันจริงๆแล้วทีนี้แบบ ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงนะคะ control ความรักไม่ได้ control ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ control อารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะคะตรงเนี้ยในคอร์สเจ้าเสน่ห์ มัดใจผู้ตรงเนี้ยนะคะจะบอกไว้เลยจะบอกหมดเลยว่าเสน่ห์ของคุณที่จะมัดใจผู้มีเกี่ยวกับอะไรบ้าง สัมผัสทั้ง5รูปรสกลิ่นเสียงนะคะการใช้เสน่ห์การพูดคุยการใช้เสียงการใช้กลิ่น นะคะการใช้กลิ่นผูกมัดใจผู้นะคะและหลักจิตวิทยาทำยังไงให้เขาโหยหาคุณตลอดเวลานะคะวันนี้ที่มาไลฟ์เนี่ยแค่น้ำจิ้ม